นี่คือกาแฟแคปซูลพรีเมียม กาแฟอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เจือปน ปลูกบนดอยเชียงดาว เชียงใหม่ หอมเข้ม สดใหม่ กาแฟออร์แกนิก คั่วบด บรรจุแคปซูลอลูมิเนียม สิบ แคปซูลต่อ หนึ่ง กล่อง รสชาติระดับคั่ว สี่ ระดับ ถ้าคุณอยากได้รสที่ทั้งเข้ม หอม และเป็นของไทยแท้ ลองม่อนดอยหลวงสิครับ แพ็กเกจพรีเมียม ฝาไม่ใช่พลาสติก แต่เป็นอลูมิเนียม ที่ช่วยล็อกความหอมและรสกาแฟได้นาน
ใช่แล้วครับ เป็นกาแฟพรีเมียมมากๆเลยนะครับ แคปซูลแบบนี้นะครับ เล็กๆแบบนี้นะครับ สกัดกาแฟออกมาได้เข้มข้นมากนะครับ เป็นกาแฟที่พ่อเชษฐ์ชื่นชอบมากๆนะครับ ทานมาหลายกล่องแล้วนะทุกคน เข้ามาในวงการแคปซูลเนี่ยนะครับ ก็ออกยากมากๆเลยนะครับ ทั้งสีกลิ่นเครม่านะครับ ถูกใจใช่เลยนะครับ ปลูกด้วยมือคัดด้วยใจจากผู้คนในชุมชนนะครับ ที่ม่อนดอยหลวงนะครับ เชียงดาวทุกคน เป็นกาแฟที่บอกเลยว่าเริ่มต้นวันได้ดีมากนะครับ กลมกล่อมสดชื่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มาตรฐานดีมากๆนะครับ บอกเลยว่า balance โดนนะครับ body ได้ และที่สำคัญอีกอย่างคือสบายกระเป๋าตังค์พ่อไปได้เยอะเลยครับ